โทรมามีอะไร
มีอะไรจะชวนอะไรนักหนาคนหงุดหงิดอยู่
แล้วกูจะรู้ไหมว่ามึงหงุดหงิดอยู่แล้วโทรมาทำไม
Well, I don't fucking know. I'm just upset.
มึงอย่ามาอินเตอร์อะไรแถวนี้กูก็ไม่ได้อารมณ์ดีพอๆกับมึงเลย มีอะไรก็รีบๆพูด
Fuck กูไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวแล้วกูจะรู้กับมึงไหมล่ะไม่มีอะไรกูวางนะ
อยากวางก็วางไปดิ เวลา มึงหงุดหงิดมึงทำไงวะ
มึงโทรมาถามกูแค่เรื่องแค่นี้นะ
มึงจะตอบหรือไม่ตอบ
มึงยกมือขึ้นมา สองมือ
กูถือโทรศัพท์อยู่ไหมล่ะ
มือเดียวมือเดียวก็ได้มือเดียวอ่ะแล้วมึงหลับตา
หลับตาแล้วกูจะมองไงฮะ
คนตีนกูนะ โอเค เอาใหม่ มือหายใจเข้า แล้วก็หายใจออกแต่ว่าหลับตาด้วย แบบนี้ อ่ะทำ ช้าๆมึงมีสมาธิหน่อย
ขำเลย
ใจเย็นขึ้นปะ เวลามึงเครียดๆมึงก็ทำอย่างนี้ หายเครียดไหม
ไม่อะเครียดกว่าเดิมอีก
มันก็เรื่องของมึงเลย
TASTE เด็กเจนแซ่บดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31 และแอป oneD
สมัคร oneD พรีเมียมดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย